ปุญญัญเจปุริโสกะยิรา กะยิราเถนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทังกะยิราทะ สุโขปุญญสะอุจจโย ตามพุทธวจนะ พระคาถานี้ มีความแปลออกมาว่า เมื่อจะกระทำบุญสุนทรกุศล หมั่นเพียรทนทำบ่อยๆค่อยสั่งสม ปลูกฉันทะพึงจิต ชื่นชิดชม บุญนิยมย่อมนิราศปราศทุกภัย ก่อนที่จะฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพล พร้อมทั้งขนมของศิษย์เก๋พี่สาวเอ หรือศิษย์เอน้องสาวเก๋ ขอกล่าวสัมโมทนียกถาให้เป็นบุญให้เป็นกุศล ทั้งโยมแจ้งชดาปณกาญจนวงศ์ผู้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพล ประจำวันจันทร์นี้ โดยมีอาอีก็รับร่วมบุญด้วย คุณโบ เป็นผู้สั่งอาหารวันนี้เป็น ข้าวหน้าเป็ด และกระมัง เป็นเป็ด ที่เคยฉันในการก่อนคุณโบก็เปลี่ยนเมนูให้ในวันนี้ ก็จึงเป็นเหตุทำให้ได้ฉันเป็ดในวันนี้ ก็เป็นอาหารชั้นดีทีเดียว และศิษย์เก๋ พี่สาวเอ ศิษย์เอน้องสาวเก๋ ที่ถวายเค้กที่ทำมาจากน้องสาว ของโยมพี่คุณ เรียกว่าโยมศิษย์พี่คุณหรือว่าโยมพงจันทร์ เตชะไพรัตน์นั่นเอง วันนี้พิเศษสักหน่อยได้ฉลองศรัทธาโดยการครองไตรจีวร เป็นป่านสวิตหรือป่านแก้ว ที่คุณทองสถิตลีลาประทักษ์พร้อมกับคณะญาติธรรม มาถวายไว้ในวันก่อนที่มาทำบุญนั้น ถือโอกาส ครองจีวรป่านสวิตที่มี ระยะอยู่ที่2เมตร คือ200เซนติเมตร มาครององค์ ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อที่จะให้คุณทองสถิตได้ปราบปลื้มใจที่ได้ถวายไตรจีวรมาให้แก่พระสงฆ์คืออาตมาภาพนี้มา ท่านก็ครององค์แล้วก็ฉลองศรัทธาด้วยการมาพูดมาแสดงธรรม เวลาขณะนี้ก็ล่วงมาที่ 11:35 น.ก็ยังพอทันเวลาที่จะฉันเพลอยู่ เนื่องเพราะว่ารอคุณโบที่สั่งอาหารที่เป็นเป็ดเนี่ยมาถวาย ไรเดอร์ก็รู้สึกว่าจะมาส่งในเวลา 11:20 น.ก็ตระเตรียมให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาพูดมาแสดงธรรมกล่าวสัมโมทนียกถานี้ ตามพุทธคาถานั้นก็บ่งชี้อยู่แล้วว่า หากจะกระทำบุญสุนทรกุศลหมั่นเพียรทนทำบ่อยๆค่อยสั่งสม ปลูกฉันทะพึงจิตชื่นชิดชมบุญนิยมย่อมนิราศปราศทุกภัย ในการทำบุญทำกุศลนั้นเราก็จะปลูกฉันทะในการทำเอาไว้ ให้ได้อยู่เนืองๆทำอยู่บ่อยๆ การทำบุญทำกุศลก็ถือว่าเป็นการฝึกให้ตนรู้จักบริจาคปันแจกรู้จักให้ทาน เพราะว่าถ้าไม่ฝึกในการให้ทานในการบริจาคเช่นนี้ มัจฉริยะความตระหนี่ก็จะครอบงำจิตใจเอาไว้อยู่เช่นนั้น นานๆพอจะมาทำบุญสักทีหนึ่งก็คิดมาก เพราะว่ามัจฉริยะจิตหรือมัจฉริยะความตระหนี่นั้น มันก็ขวางกันเอาไว้ เอ๊ะจะทำหรือไม่ทำดี ท่านก็อยู่ดีสุขสบายอยู่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องขาดแคลนขาดตกบกพร่อง ญาติโยมของท่านก็มีอยู่มากมายอะไรทำนองนี้ก็จะคิดไป เพื่อที่จะขวางกั้นไม่ให้เราได้ทำบุญทำกุศล การทำบุญทำกุศลก็เท่ากับเป็นการกำจัดมัจฉริยะความตระหนี่ ออกไปจากจิตใจของเรานี่เอง โดยใช้จาคะหรือทานเนี่ยเป็นเครื่อง ชำระเอามัจฉริยะความตระหนี่ซึ่งถือว่าเป็นมลทินนั้นออกไปจากจิตใจของเรา คุณทองสถิตก่อนที่จะถวายไตรจีวรมา ก็ส่งคำถามมาว่า พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ใช้จีวรในระยะเท่าไหร่190 เซนติเมตร 1.9 เมตร หรือว่า200 เซนติเมตร คือ2 เมตรครับ อาตมาก็แจ้งไปว่าอาตมาครองจีวรอยู่ที่200 เซนติเมตรคือ2 เมตร ส่วนพระที่ต่อจากนั้นไปก็190 เซนติเมตร 1.9 เมตร มหาสุวรรณปัตมหาทองใบก็ครองจีวรอยู่ที่ 200 เซนติเมตร 2 เมตร เช่นเดียวกันกับอาตมา นอกจากนั้นก็เป็น 1.9 เมตร 190 เซนติเมตร แล้วก็เขียนแย้มให้ฟังไปว่า ถ้าเป็นป่านโทเลเนื้อก็จะหยาบ พระก็จะไม่ค่อยครององค์สักเท่าไหร่ ที่น้องแม็กคุณสุภสิทธิ์ถวายมาก็เป็นป่านสวิตได้ครององค์อยู่ เรื่อยมาเลย เพราะว่าค่อนข้างจะเบาบาง ครององค์ได้ดี ไม่ค่อยยับสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นมิสลินก็จะยับได้ง่าย แต่ว่าก็จะเบาเช่นเดียวกัน ก็แย้มพรายไปให้พอทราบสักหน่อยว่าถ้าถวายอะไรที่ตรงต่อพระสงฆ์ได้ใช้สอยก็จะเกิดประโยชน์ใช่ไหม คือถ้าถวายมาแล้วอย่างป่านทะเล แล้วก็ไม่ได้ขนาดของพระ ก็อาจจะทำให้พระไม่สามารถที่จะครององค์ได้ ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด ในเรื่องนี้ถ้าหากจะท้วงติงสักหน่อยนะ บางครั้งเราก็จะไปโทษว่าพระท่านสั่งสมไตรจีวรจนกระทั่งเป็นคลังจีวรไปแล้วหรืออย่างไรเนี่ยก็ไม่ได้สักทีเดียว เพราะว่าที่ถวายมาประมาณว่าเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศก เช่นนั้น ก็ล้วนแต่เป็นจีวรที่ไม่ได้ขนาดของพระสงฆ์ และจะเป็นเนื้อที่หยาบ พระก็ไม่ประสงค์ที่จะครององค์ อันนี้ก็เป็นไปได้อยู่ ส่วนการถวายเค้กถวาย ขนมของศิษย์เก๋ พี่สาวเอ ศิษย์เอ น้องสาวเก๋ ก็ถือว่ามีความเสมอต้นเสมอปลาย ศิษย์เก๋ก็ทักมาว่าพระอาจารย์เจ้าข้าพระอาจารย์ฉันเค้กที่ส่งไปถวายในคราว ก่อนหน้านั้นหมดหรือยัง ก็ตอบไปว่าหมดแล้วได้ 2-3 วัน แล้วก็แย้มพรายไปเช่นเดียวกันว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นเค้กของน้องสาว โยมศิษย์พี่ขุนหน่อยก็น่าจะดีนะ เพราะว่าเนื้อเค้กของ น้องสาวโยมศิษย์พี่ขุนทำมาก็ค่อนข้างที่จะละเอียดใช้ได้เลยทีเดียว พร้อมกับมี เมล็ดมีถั่วอะไรมาด้วย ก็เป็นเครื่องประกอบทำให้ขบฉันได้รสหนอดี วันนี้ก็มีอาหารของวัดที่ถวายมาตามปกตินะแล้วโยมสมบูรณ์ก็ยังได้ถวาย ก๋วยเตี๋ยวหน้าเป็ดมาด้วยนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาด้วยนะตอนเช้านะโยมสมบูรณ์ก็ใช้ได้อยู่เช่นเดียวกันคอยสั่งสม ในเรื่องของบุญกุศลไปอยู่เรื่อยๆ ก็เชื่อว่าเมื่อเราทำการ ทำบุญทำกุศลโดยทำนองนี้เอาไว้อยู่เรื่อยๆเนี่ย นอกจากจะนำความสุขมาให้คือนำความชื่นบานมาให้แล้ว ก็ยังทำให้เราปลอดภัยไร้อันตรายจากอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ด้วย คือบุญนี่ไม่แพ้บาปหรอก หากว่า เราทำบุญเอาไว้มากเนี่ย บุญก็จะเอาชนะบาปได้ คือทุกเพศภาระที่จะติดตามมาเพราะผลแห่งการ มีบาปกรรมมานั้น ถ้าเราทำบุญสั่งสมไว้มากๆอยู่เช่นนี้ บุญก็ชนะบาปได้ บาปที่แม้ว่าจะเคยทำมาในกาลก่อน เป็นวิบากกรรมที่ติดตามมาจะให้ผล ก็ไม่สามารถที่จะให้ผลได้ เพราะว่า เราทำการสั่งสมบุญ มีกำลังของบุญต้านทานเอาไว้อยู่เรื่อยๆ ในข้อนี้ท่านก็มาเปรียบเทียบเหมือนกับ เราเอาเกลือสักช้อนหนึ่ง เป็นช้อนโต๊ะเลย ลงไปในแก้วน้ำแก้วหนึ่งแล้วคนให้มันเข้ากัน ในแก้วน้ำ น้ำในแก้วนั้นเมื่อเราลองยกมาจิบดูก็จะเค็มปีเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าหากว่าเราเอา น้ำในแก้วนั้น ที่มีเกลือผสมอยู่ข้างใน เป็นรสเค็มนั้น ไปเทลงใน cooler ที่มีน้ำเต็มอยู่ ลองชิมรสของน้ำที่อยู่ใน cooler ขนาดใหญ่นั้นพอสมควร ก็จะ กร่อยไปละ ก็จะไม่ค่อยได้ รสของเกลือที่เค็มนั้นสักเท่าไหร่ ทีนี้เราเอา cooler ที่มีเกลือผสมอยู่ในนั้น จากน้ำเพียงแค่แก้วเดียว เทในตุ่มขนาดใหญ่เลยครับเนี่ยอันนี้ลองไปชิม รสของน้ำดูซิจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่ารสของน้ำก็กร่อยมากจนกระทั่งว่าจะไม่เห็น รสของเกลือที่อยู่ในน้ำนั้นเลย ข้อนี้ฉันใดก็คือในทำนองเดียวกันที่บอกว่า เอาน้ำ ใสมาไล่น้ำเสีย ก็คือเอาบุญกุศลเนี่ยเติมเข้าไปมากๆเติมเข้าไปมาก บาปอกุศลธรรมที่เราเคยทำมาไม่ว่าจะมีอยู่ ก็จะ ถูกบุญนี่แหละ เปรียบเป็นน้ำใสที่เข้าไปน้ำเสียคือบาปนั้น ให้ค่อยออกไปค่อยออกไปความจริงก็ยังมีอยู่แต่ว่าไม่สามารถที่จะแสดงผล ก็คือให้วิบากกรรมได้ เช่นเดียวกันกับน้ำ เกลือที่อยู่ในแก้ว เข้มข้นนั้นเค็มมากเนี่ยพอเราเอาไปใส่ไว้ ใน cooler ในตุ่มขนาดใหญ่ เกลือก็ยังมีอยู่ในน้ำนั้นแต่ว่ามันก็ไม่แสดงผลอะไรละคือไม่สามารถที่จะสัมผัสรสเกลือนั้นได้เลย ฉะนั้นเหมือนกัน เราก็ควรที่จะขยันหมั่นทำบุญเอาไว้อย่างนี้อยู่เนืองๆอยู่เรื่อยๆ ไม่ปล่อยให้มัจฉริยจิตหรือมัจฉริยความตระหนี่เข้ามาขวางกั้นจิตเอาไว้ เป็นการฝึกทำความดีอยู่ในอีกทางหนึ่งเรียกว่าในทางการให้ทาน จาคะบริจาคนั่นเอง ในเวลาที่จะฉันภัตตาหารเพลแล้ว ศิษย์เก๋เนี่ยเขาชอบที่จะให้พระอาจารย์แสดงธรรมพร้อมกันกับ ยถาสัพพีให้ศีลให้พร เมื่อถวายเค้กมาแล้ว อันนี้ก็ทำตามความประสงค์ของศิษย์เก๋พี่สาวเอ ศิษย์เอน้องสาวเก๋ด้วย จะได้ยถาสัพพีให้ศีลให้พรในตอนนี้เลย ขอให้ ทั้งโยมแจ้ชินาปนาการจนวงโบบี พนักงานครอบครัวอยู่ในร้านอยู่ในนุดเดิล คุณทองสถิตลีลาประทักษ์ ที่ครองจีวรนี้มาฉลองศรัทธาแสดงธรรม และศิษย์เก๋ พี่สาวเอ ศิษย์เอน้องสาวเก๋ได้รับศีลพรในตอนนี้เลย โดยพระอาจารย์อาตมาภาพจะได้ยถาสัพพี ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตารายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายานามัทายานามันนายานาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสาติติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพระมจริยานุคาหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสตินวชตาจะภาสุวิหารโรจาติ คงต้องตุริตะตุริตังรีบฉันเพลสักหน่อยแล้วแต่ว่าถ้าเลยเวลาไปประมาณสัก10นาทีหรือ15นาทีโดยการอนุโลมก็พอได้อยู่ที่นั่งอยู่กับที่แล้วก็ฉันเพลต่อเนื่องเรื่อยไป